ผัสสะเป็นเหตุเกิดของกรรมผัสสะของใครของจิตเนี่ย ที่ไปกระทบกับอารมณ์ เป็นเหตุเกิดของกรรม เมื่อผัสสะเป็นเหตุเกิดของกรรม ดังนั้นทุกครั้งที่เรา คิดเรานึกเรื่องใด เราเห็นเราได้ยินได้กลิ่น ได้ลิ้มรสได้สัมผัสทางกาย ได้รู้อารมณ์ทางใจ กรรมเกิดตลอด หนีกรรมไม่พ้น เพราะเรานี่แหละคือก้อนกรรมเลยล่ะ เราจะหนีกรรมไปไหน วิธีในการที่จะดับมัน พระศาสดาสอนไว้แล้ว คืออริยมรรคมีองค์8พระองค์บอกว่าอริยอัตถังคิกมรรคนี้นั่นเองคือกัมมนิโรธคามินีปฏิปทา อริยมรรคมีองค์8นี้นั่นเองคือปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม ต้องการดับกรรมเจริญมรรคมีองค์8 2ข้อแรกคือปัญญา3ข้อกลางคือศีล3ข้อท้ายคือสมาธิ อย่างที่เคยได้ยินกันคือศีลสมาธิปัญญานั่นเอง หรือพระองค์ย่อเหลือ2คือสมถะกับวิปัสสนา ที่เรานั่งทำเมื่อสักครู่นี้นั่งรู้ลมหายใจแค่5นาทีนี่นั่นแหละ เรากำลังเจริญปฏิปทา เพื่อความดับแห่งกรรม ทำ1วินาทีก็ได้1วินาทีไม่มีการไม่ได้ ทำมากได้มากทำน้อยได้น้อย ทำทานนิดหน่อยรักษาศีลนิดหน่อย ยังได้มาเป็นผู้มีส่วนชั่วในมนุษย์เลยยังได้เกิดเป็นมนุษย์เลย ดีกว่านรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยต้องเยอะ ถึงจะมีส่วนชั่วก็ตามก็ยังดีเห็นไหมขนาดโยมทำนิดหน่อยนะ แล้วถ้าโยมภาวนานิดหน่อย เห็นไหม ก็ต้องได้ไม่ได้ไม่มี มรรคมีองค์8เนี่ยพระองค์เปรียบอีกอย่างเหมือนวิเรจนังยาถ่ายอันเป็นอริยะ ถ่ายความแก่ความเจ็บความตายไม่มีการไม่ให้ผลไม่ให้ผลไม่มี